เกิดสภาวะที่เรียกว่าเหมือนสมาธิสั้น เล่นมือถือเยอะนะครับ มีปัญหาเรื่องของการมีสมาธิทุกสิ่ง
ลูกที่ซนมากๆสั่งอะไรจำไม่ค่อยได้
ครับ
อนาคตจะเป็น โรคสมาธิสั้นไหมคะ
เป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ถามหมอบ่อยเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนี้เด็กจะ เล่นมือถือเยอะนะครับ มีปัญหาเรื่องของการมีสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาอยากได้ดังใจอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าเหมือนสมาธิสั้น นะครับ โรคสมาธิสั้นเป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งรักษาได้ครับไม่ต้องตกใจครับ เราจะต้องให้ความ เห็นใจ ให้ความเข้าใจในตัว ลูกนะครับ คนที่ใกล้ชิดกับลูกมากที่สุดก็คือพ่อแม่ กับคนเลี้ยง หรือคุณครูเนี่ยจะต้องให้ความเข้าใจแล้วก็พยายามสอนให้เขามีสมาธิที่ดีขึ้นโดยทำกิจกรรมที่เขาชอบครับ อย่าให้เขาเล่นมือถือ ให้เขาไปทำกิจกรรมที่เขาชอบ ออกไปเล่นข้างนอกก็ได้ครับกับอยู่กับเพื่อนๆ เพื่อให้เขามีสมาธิ ที่ดีขึ้น ให้มีความเข้าใจกับชีวิตอื่นๆนอกเหนือจากสิ่งที่อยู่ในมือถือครับ เขาก็จะรู้สึกว่า ในโลกนี้มันมีสิ่งที่มันน่าสนุก น่าเล่น น่าศึกษาอีกเยอะแยะเลยครับ แล้วเราค่อยๆ ให้ความรักให้ความอบอุ่นเขาเรื่อยๆสมาธิเขาก็จะดีขึ้นเขาก็จะไม่เกิดเป็นโรคสมาธิสั้นครับ